안녕ทุกคนกลับมากับตัววิดีโอ part ที่2เนาะของไวยากรณ์เกาหลีที่ จำเป็นในการใช้สอบ EPS-TOPIK นะคะ เมื่อคราวที่แล้วเนาะ part ที่แล้วก็เป็น 5 ตัวแรกไปเดี๋ยวเรามาทวนอันนี้นึงเนาะมีตัวไหนบ้างนะคะ part 1 5 ตัวแรกที่เราเรียนไปก็คือมี으려고 하다ที่แปลว่าตั้งใจจะจุดๆมีตัวที่ 2 ที่เป็น으를 때คือตอนที่เมื่อจุดๆอันที่ 3 เป็นตัว으면นะแปลว่าถ้าเมื่อจุดๆตัวที่ 4อาซออซอแฮซอขั้นตรงกลางเป็นเหตุและผล เพราะว่าจุดๆก็เลยจุดๆนะคะ แล้วก็อันที่ 5 으니까ก็มีลักษณะที่คล้ายกันนะบอกเหตุและผลได้ ก็แปลว่าเพราะว่าได้เหมือนกันเนาะ พอมารอบนี้อาทิตย์นี้จะเป็น part ที่2เนาะอีก 5 ตัวด้วยกัน ตั้งแต่อันที่ 6 จะเป็นอายาฮาดะหรือว่าเทระก็ได้นะคะ มีอันที่ 7 คือริอุยเอยซุยตะอตะ ตัวที่ 8 นีอึนอึนจี ตัวที่ 9 โกอิตะ แล้วก็ตัวที่ 10 มีเกตกับเอเรกอโย2ตัวพร้อมกันเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกของ part ที่ 2 ของเรากันนะคะ ตัวแรกของ part ที่ 2 ก็คือกริยาบวกอายาออยาเฮยาฮาดะหรือว่าเทดะเนาะอันนี้ใช้กับกริยานะ แปลว่าต้องจุดๆนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าตัวนี้เนี่ยจะมีวิธีการดูแปลใช้ยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้แปลว่าต้องจุดๆวิธีสังเกตเนี่ยดูง่ายๆเลย มันจะมีคำว่ายาอยู่เห็นไหมมียาอยู่ แต่ว่าสิ่งที่ยากสำหรับตัวนี้ก็คือมันจะมีตัวของ R O H เนี่ยก็คือแปลงรูปเหมือน R O U เนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าไม่แม่นตัวการแปลง R O U มาก่อน ตัวนี้จะมองยากนิดนึงถ้ามันมีตัวที่แบบแปลงผิดปกติอะไรเงี้ยหรือว่าแปลงที่แบบเปลี่ยนรูปไปเลยอะไร feel นั้นนะคะ แต่สังเกตตัวกริยาไม่ยากก็คือเจอยาปุ๊บแปลว่าต้องเลย แต่ไอ้ที่ยากคือตัวข้างหน้ายานั่นแหละว่าคือกริยาตัวไหนเนาะส่วนตัวหลังเนี่ยจะลงเป็นฮาดะหรือเทดะก็ได้นะคะ มันจะเป็นเฮโย หรือไม่ก็เทโยแบบนี้นะคะ ได้2แบบ หรือไม่ก็ฮัมมิดะเทมิดะอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่จะเป็น R O U เนาะ อย่างที่ในรูปเขาบอกเลยว่าไวยากรณ์ตัวนี้เนี่ยเป็นลงท้ายประโยค แล้วก็บอกความจำเป็นในการทำบางสิ่งนะคะ ก็คือแปลว่าต้องหรือว่าควรก็ได้เนาะตัวอย่างเช่นที่เราให้มาคือ아침에 식사를 해야 해요เห็นนะเราสังเกตได้ไม่ยากเลยมียาแบบนี้แปลว่าต้องแล้วมันจะลงเฮโยนี่แหละเราก็ไม่ต้องสนใจมันคือตัวแกมมามันทั้งก้อนตรงนี้เลยนะที่แปลว่ายาฮาดะต้องจุดๆนะคะฉะนั้นเวลาเราเห็นยาปุ๊บเราต้องสังเกตตัวข้างหน้ายานะคะ อันเนี้ยที่ครู mark สีฟ้าไว้คือตัวก้อนกริยาทั้งก้อนเนาะมันคือ식사하다ถูกไหม มันคือ식사하다ที่แปลว่า รับประทานอาหาร ก็แปลว่าต้องรับประทานอาหารเลย แต่ทีนี้จะเหลืออีกคำหนึ่งคือคำว่าอาชิเมะก็คือเป็นช่วงเวลาบอกว่าตอนเช้าเนาะก็แปลเลยว่า ต้องรับประทานอาหารในตอนเช้าแค่นั้นเนาะอันนี้คือรูปแบบแรกก็คือเฮเนี่ยมันเปลี่ยนมาจากอะไรก็คือมาจากฮาดะเนี่ยแหละ แล้วก็ตอนนั้นเราแปลงรูปฮาดะเป็นเฮโยถูกไหม พอเป็นเฮโยปุ๊บเราจะใช้กับแกมมาตัวนี้เราก็เปลี่ยนจากโยเป็นยาแค่นี้แล้วก็ใส่ข้างหลังเฮโยค่อยเพิ่มด้วย แบบนี้ เนาะ ประโยคตัวอย่างต่อมา 잠을 자기 전에 이를 닦아야 해요 เห็นไหม 닦아야 해요 ดูไม่ยากเนาะเจอแล้วเราเจอแกมมาแล้วก็คือข้างหลังตัวนี้ ที่แปลว่าต้อง เสร็จปุ๊บเหมือนเดิมครูให้ดูตรงไหนดูกริยาข้างหน้าถูกไหม ก้อนสีฟ้าคือก้อนกริยาทั้งหมดเลยนะอีฟันทักตะขัดถูนะฉะนั้นก็คือแปรงฟันนั่นเอง ต้องแปรงฟันแล้วก็มีที่เหลืออยู่นิดนึง อันนี้ชามือชาดะข้างหน้าก่อนอันนี้ก็คือนอน นอนหลับแล้วไอ้ตัวกิชอเนก็เป็นอีกแกมมาหนึ่งเนาะแปลว่าก่อน ก็คือต้องแปรงฟันก่อนนอนแบบนี้ ตัวยาฮาดะดูเห็นไม่ยากแต่ที่จะกังวลคือตัวนี้ ตัวกริยาที่มันแปลงรูปเนี่ยเห็นไหมจากทักตะ มันก็แปลงมาจากตัวอาโยก่อนก็คือ ทักกาโยแบบนี้ก่อน แล้วเราจะใส่กับแกมมานี้ใช่ไหมเราก็ตัดโยใส่ยาแบบนี้นะคะอันนี้คือสิ่งที่เราอ่ะจะต้องไปทวนนิดนึงสำหรับคนที่ไม่แม่นตัว R โยเนาะเพราะว่ามันต้องใช้กับแกมมาตัวนี้ด้วยนะคะ อันนี้อย่างนี้เราบอกกันเลยว่าถ้าเห็นยาแปลว่าต้องแล้วก็แปลต้องจุดๆข้างหน้ากริยานะคะ ถัดมาตัวที่7ตัวที่7คือกริยาเหมือนเดิมแล้วก็มีการใส่ริเอยลงท้ายมีทั้งซุยตะแล้วก็มีออปตะนะคะจะแปลได้ทั้งสามารถกับไม่สามารถเนาะแน่นอนว่าถ้าอิตะลงถ้าลงเป็นอิตะเนี่ยเป็นสามารถแต่ถ้าลงเป็นออปตะคือไม่สามารถนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเลยว่าตัวนี้จะแปลใช้ยังไงดีนะคะ ตัวนี้ verb หรือกริยาริเอยเอยซูอิตะออปตะนะคะลงเป็นซูอิตะคือสามารถถ้าลงซูออปตะคือไม่สามารถเนาะเป็นไวยากรณ์ที่ลงท้ายประโยคเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เอาไว้บอกถึงความสามารถในการกระทำบางสิ่งหรืออาจจะไม่สามารถทำได้นะแล้วแต่ว่าเราจะลงอิตะหรือว่าออปตะนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างเขาให้มา 저는 운전을 할 수 있어요 할 수 있어요 แน่นอนว่าเราสังเกตเห็น수 있어요ก่อน อันเนี้ยถ้าเราเห็นปุ๊บอันนี้เราแปลก่อนเลยว่า สามารถใช่ไหมคะแต่ทีนี้เนี่ยไอตัวนี้ก็จะลักษณะคล้ายๆกับตัวแต่ที่เราเคยเรียนมาเลยก็คือจะมีการใส่รีอื้อกับอือเข้าไปสมมุติถ้าจะใส่รีอื้อได้ก็คือคำข้างหน้าไม่มีตัวสะกด กับถ้าจะใส่เป็นอือคำข้างหน้าก็คือมีตัวสะกด คือทฤษฎีเดียวกันเนาะพวกทีกึดก็จะมีการเปลี่ยนเป็นรีอื้อด้วยผิวเปลี่ยนเป็นอูด้วยนะคะแต่แค่สังเกตตัวหน้าเนี่ยแหละว่ามันใส่ยังไงอยู่ซึ่งไอตัวไฮซุยตะมันมาจากคำว่า ฮาดะใช่ไหม แล้วฮาดะตัดดะออกมันไม่มีตัวสะกดมันเลยใส่แค่รีอื้อเข้าไปแบบนี้มันเลยเป็นคำว่าไฮอย่างเงี้ยบางคนถ้าไม่ได้เรียนไวยากรณ์ตัวนี้มาแล้วไม่รู้ว่ามันจะมีการใส่รีอื้อกับเอยเข้าไปเนี่ยบางคนก็จะเอาคำว่าไฮไป search เลยถูกปะซึ่งมันก็จะไม่ขึ้นอะไรเพราะว่ามันคือ คำศัพท์บวก grammar อยู่เนาะ ฉะนั้นเราเลยต้องถอดรากศัพท์ไอ้ตรงที่มันใส่รีอื้อเอยออกมาให้ได้ว่ามันคือความหมายของตัวไหนนะคะ เสร็จปุ๊บข้างหน้าอุนจอนมาจากอุนจอนฮาดะที่เป็นกริยาก้อนนี้นี่แหละก็คือขับรถเนาะแล้วก็ชอนึงคือฉัน เราก็แปลเลยว่าฉันสามารถขับรถได้ก็บอกถึงความสามารถของเรานะคะ ส่วนตัวอย่างที่2 노래를 부를 수 없어요 แน่นอนว่าแตกต่างกับข้างบนและเมื่อกี้ 수 있ใช่ไหมอันนี้เป็น 수 없ถ้าเป็น 수 없ปุ๊บแสดงว่าเราจะต้องเขียนว่าไม่สามารถอยู่แล้วถูกปะ ไม่สามารถเรา mark ไว้ก่อนเลย แล้วก็เหมือนเดิมตัวนี้จะมีกริยาที่มีการใส่เรเอยกับเอยอยู่เห็นไหมมีคำว่าพูรือเราต้องถอดรากศัพท์มาก่อนว่าพูรือเนี่ยมาจากคำว่า พูรือดะ เห็นนะ แล้วพูรือดะปุ๊บตัดดะออกมันไม่มีตัวสะกดใช่ไหมพอไม่มีตัวสะกดเนี่ยมันเลยใส่เรเอยเข้าไปแบบนี้ นะแค่นั้นเนาะแล้วก็โนแรคือเพลง ส่วนพูรือดะแปลว่าร้อง ก็คือไม่สามารถร้องเพลงได้นะคะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยแค่ดูรากศัพท์ว่ามันใส่เรเอยกับเอยแบบไหนเนาะต้องระวังตัวพวกคำพิเศษนิดนึงพวกที่กึดที่ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นเรเอยด้วยอันนี้เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะคะอย่างเช่นตัวอย่างคำว่าฟัง เราจะเอาฟังเนี่ยมาใส่กับสามารถไม่สามารถเนาะเราก็ต้องเปลี่ยนทีกึดเป็นเรเอยแบบนี้ก่อน แล้วก็มองมันเป็นตัวสะกดปกติเนาะอย่างที่บอกว่าถ้ามีตัวสะกดมันก็จะมีการใส่ เอยเข้าไปแบบนี้ แล้วเราอยากจะลงเป็นสามารถเราก็ลงเป็น 수 있어요ถ้าเราอยากจะลงเป็นไม่สามารถก็ลงเป็น 수 없어요เนาะแล้วแต่อันนี้กฎตัวแรกที่มันจะโผล่มาแล้วก็มีกฎตัวพีอึบด้วยพีอึบจะต้องเปลี่ยนเป็นอูเนาะ อย่างคำว่าท็อปตะ ท็อปตัดดะออกแล้วมันเป็นตัวพีอึบใช่ไหมเราดึงออกมาเป็นอูแบบนี้ พอดึงเป็นอูปุ๊บเราค่อยใส่รีอือเข้าไปแบบนี้ ฉะนั้นพี่อึบจะมีการเปลี่ยนรูปด้วยนะคะ โอเคนะอันนี้คือสามารถกับไม่สามารถดูข้างหลังเอาแต่ว่าบางคนจะมองแค่เอาอิดกับออบอย่างเดียวเลยคือตัวอิตาออปตะถ้ามันวางเดี่ยวๆมันก็มีความหมายของมันถูกไหมอย่างอิซอยโอก็แปลว่ามีกับออฟซอยโอคือไม่มีฉะนั้นเราต้องดูด้วยว่าข้างหน้าอิดกับออฟอ่ะมันมีซูไหมถ้ามีซูเนี่ยมันคือ grammar ตัวนี้ก็คือสามารถกับไม่สามารถเนาะฉะนั้นเราต้องสังเกตหาซูด้วยแล้วพอสังเกตหาซูอิดซูออฟได้ปุ๊บก็ต้องสังเกตด้วยว่าไอตัวกริยาข้างหน้ามีการใส่รากศัพท์กับรีเอยหรือเอยอยู่นะคะเพราะเราต้องดูรากศัพท์ให้ออกเพื่อจะแปลให้ได้เนาะอันนี้คือสามารถกับไม่สามารถค่ะ ตัวต่อมาตัวที่3ของ part 2หรือว่าตัวที่8ของทั้งหมดเนาะก็คือกริยาใส่นีอึนอึนจีเห็นไหมถ้ามีการให้เลือกแบบนี้แสดงว่าเราต้องดูเรื่องของตัวสะกดเนาะแล้วก็มี g เข้ามาคือต้องเว้นก่อนนะแล้วค่อยใส่ g นะคะถ้าเราเห็นมี g ปุ๊บเราจะแปลว่าทำจุดๆข้างหน้าเป็นระยะเวลาจุดๆข้างหลังฉะนั้นข้างหน้าของนีอึนอึนจีคือกริยาการกระทำส่วนข้างหลังมันจะเป็นช่วงเวลาบอกเนาะเอาไว้บอกว่าเราทำอะไรไปเท่าไหร่แบบนี้เดี๋ยวเราไปลงดูรายละเอียดกันคร่าวๆของหน้าถัดไปกันเนาะ รายละเอียดของกริยาเติมนีอึนอึนจีเนาะทำกริยาหนึ่งเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะคะอันนี้เป็นไวยากรณ์ที่สันธานเชื่อมประโยคอย่างแน่นอนว่าก็ต้องเชื่อมอยู่ตรงกลางเนาะส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตรงกลางเพื่อบอกระยะเวลา ของการกระทำหนึ่งว่าทำไปเท่าไหร่แล้วแบบนี้เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกัน 한국어를 공부한 지 1년이 됐어요 เห็นไหมเราพอเราเห็นจีปุ๊บเนี่ยเราคั่นอย่างนี้ก่อนเราจะพอเราเห็นจีเงี้ยให้เรารู้ว่าข้างหน้ามันจะคือกริยาหรือว่าการกระทำส่วนข้างหลังเนี่ยมันจะคือระยะเวลาบอกว่าเท่าไหร่ แบบนี้ฉะนั้นเราดูข้างหน้าก่อนว่าเขาเป็นการกระทำแบบไหนเนาะซึ่งข้างหน้าเนี่ยฮันกุกอเลยคงบูฮันจิ เห็นปะอย่างคงบูฮันมาจากคำว่า คง บู ฮาดะและทำไมมันถึงเป็นฮันได้ก็เหมือนเดิมเลยว่าถ้ามันไม่มีตัวสะกดเขาจะเติมนี้อื่นแต่ถ้ามีเขาจะเติมเป็นอื่นเนาะฉะนั้นจากฮาดะมันก็เลยกลายเป็นฮันเข้าไปเพราะว่าตัวฮาดะไม่มีตัวสะกดนะคะ ก็เลยกลายเป็น เรียนเกาหลีแล้วก็ค่อยแปลเป็นระยะเวลาแล้วก็แปลข้างหลังมีอิลยอนมาให้อิลยอนก็คือ1ปีเนาะส่วนเทสโยคือเป็นระยะเวลาหรือกลายมาเป็นเท่าไหร่แล้วนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้เขาก็เลยบอกว่าเรียนเกาหลีมาแล้วเป็นเวลา1ปีแค่นั้นเนาะส่วนใหญ่ข้างหลังจะต้องเป็นรูปอดีตแล้วนะคะเพราะว่ามันคือสิ่งที่กระทำมาแล้วนั่นเองเป็นอดีตเนาะแบบทำไปแล้วเท่าไหร่กี่ปีกี่ปีนะถึงแม้ว่าการกระทำเรายังทำอยู่ก็ตามนะแต่ว่าเราบอกเลยเวลาที่ผ่านมา ที่ผ่านมาก็จะเป็นรูปอดีตเนาะ อีกตัวอย่างหนึ่ง음악을 들은 지 3시간이 됐어요 เนาะอันนี้ต้องใช้ตัวเลขเกาหลีนะคะ เหมือนเดิมเลยเราเห็นจิใช่ไหมเราคั่นอย่างนี้ก่อนแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าหน้าจิคือการกระทำหลังจิคือตัวระยะเวลานะคะฉะนั้นเรามาดูก่อนว่าหน้าจิเนี่ยมันคือกริยาแบบไหน ซึ่งมันคือ음악을 들은แบบนี้บางคนงง들은มาจากอะไรมาจากคำว่าทึตตะนั่นเองแล้วก็เหมือนเดิมเลยตัวทีกึดมันจะมีการเปลี่ยนรูปเป็นรีอึนเนาะเพราะว่ามันชนกับอีอึงนะคะฉะนั้นมันเปลี่ยนรีอึนปุ๊บแล้วพอมันมีตัวสะกดต้องใส่แบบไหน ใส่อึนเข้าไปมันเลยเป็น들은지แบบนี้นะคะก็คือฟังเพลงมาแล้วอ่ะแล้วเราค่อยดูระยะเวลาข้างหลังเป็นระยะเวลา 세 시간 เซ3 시간คือชั่วโมงฉะนั้นก็คือเป็นระยะเวลา3ชั่วโมงแล้วนั่นเองเนาะเนี่ยแค่นี้ฉะนั้นพอเราเห็น G ปุ๊บดูหน้าเลยดูหน้าคือกริยาแน่นอนและหลัง G คือเป็นระยะเวลาบอกว่าทำมานานเท่าไหร่แล้วนะคะเนี่ยเงี้ยเราก็ไปบอกได้ว่าเราทำงานมาเท่าไหร่แล้วอิลฮันจิแล้วก็จุดๆเป็นปีเป็นเดือนเป็นวันเป็นชั่วโมงก็ได้หมดเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมใส่อีกะกับเชสโซด้วยเนาะ นี่คือตัว verb หรือกริยานี้อึนอึนจีบอกระยะเวลาของการกระทำหนึ่งได้นะคะ ตัวต่อไปตัวกริยาบวกโกอิตะเอาจริงๆเป็นตัวที่ง่ายที่สุดแล้วในบรรดาทั้งหมดใช่ไหมแต่ว่าทำไมถึงเอามาใส่ตรงนี้เพราะว่าเขาออกค่อนข้างบ่อย ถ้าเราแบบคล่องแล้วกับตัวนี้ก็ค่อนข้างแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะช่วยเราได้เยอะในการทำข้อสอบนะคะอันนี้เนี่ยถ้าเราเห็นคำกริยาใส่โกนะแต่ต้องมีอิตะหรืออิซอยอิซึมิดะข้างหลังด้วยมันจะแปลว่ากำลังจุดๆก็กำลังทำกริยาตัวนั้นอยู่ดำเนินการอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะ Verb ตัวกริยาโกอิตะกำลังจุดๆเป็นไวยากรณ์ที่เอาไว้ลงท้ายประโยคแน่นอนอยู่แล้วเนาะลงท้ายประโยคเนาะตัวนี้เนี่ยง่ายมากเลยตัดดะใส่ได้เลยนะคะไม่ต้องแปลงรูปอะไรไม่ต้องใส่เรื่องของตัวสะกดไม่มีตัวสะกดอะไรเลยนะคะ เพื่อบอกว่ากำลังทำบางสิ่งนั้นดำเนินการอยู่นั่นเองเนาะก็กำลังจุดๆนั่นเองแหละกำลังจุดๆอยู่นะคะ อย่างเช่น저는 지금 소설책을 읽고 있어요เห็นปะ เราสังเกตได้ไม่ยากตัวนี้เพราะว่ามันไม่ได้มีการเปลี่ยนรูปอะไรเนาะก็จะมีโกยซอยโอหัวงี้ แล้วเราก็ต้องรู้ว่าข้างหน้ามันคือกริยานะคะซึ่งอิตะแปลว่าอ่านพอมันตัดดาบปุ๊บใส่โกได้เลยแบบนี้เนาะอีโกยซอยโอกำลัง อ่านอะไรอยู่ดูกรรมโซซอยแช็กก็คือหนังสือนิยายเนาะแล้วก็มีบอกชิกึมคือตอนนี้ แล้วชอนึงคือฉันเนาะก็แปลเลยว่าตอนนี้ฉันกำลังอ่านหนังสือนิยายอยู่เนี่ยอันนี้คือกริยาที่ดำเนินการอยู่ถูกไหมเนี่ยง่ายมากตัวนี้ตัดดะใส่ได้เลยหรือว่าหลังสังเกตได้ไม่ยากคือเห็นโกยตะปุ๊บเนี่ยเราดูกริยาข้างหน้าเลยว่าตัวรากศัพท์มันคืออะไร แบบนี้นะ ตัวอย่างที่2엄마는 농장에서 농약을 치고 있어요เนาะ엄마ประธานคือแม่นะคะแน่นอนว่ามีกริยาตัวนี้อยู่แล้วมีโกยตะอยู่ข้างหลังเหมือนเดิมซึ่งก็แปลว่ากำลังถูกไหม กำลังอะไรอย่างที่ครูบอกดูหน้าโกใช่ปะเราก็ดูเลยว่าหน้าโกคือคำว่าชิดะ ซึ่งชิดะตัวนี้มันมีหลายความหมายเนาะแต่ว่าเขาใช้กับคำว่า농약ซึ่ง농약ก็คือยาฆ่าแมลงฉะนั้นนี้แปลว่าฉีดยาและพ่นยาอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็มีสถานที่โผล่มาด้วยคือ농장ก็คือพวกสวนฟาร์มอย่างเงี้ย ก็แปลเลยว่าแม่ประธานกำลังตัวกริยาข้างหลัง ฉีดยาพ่นแมลงที่สวนหรือที่ฟาร์มเนาะอันเนี้ยก็จะมีลักษณะโกอิตะที่ใช้กับกริยาอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามันคือบอกการกระทำดำเนินการอยู่นะ แล้วก็ครู mark ไว้ข้างล่างอีกนิดนึงเห็นนะว่ามันมีตัวที่คล้ายกันอยู่อีกตัวหนึ่งด้วยคือคำว่าโกชิปตะนั่นเองลักษณะการใส่เหมือนกันเลยอยู่ข้างหลังเหมือนกันตัดดะใส่ได้เหมือนกันเนาะแต่แค่เปลี่ยนจากอิตะเนี่ยเป็นชิปตะเฉยๆซึ่งถ้าเปลี่ยนจากอิตะเป็นชิปตะปุ๊บเนี่ยจากกำลังนะมันจะแปลว่าอยากขึ้นมาเลย อยากขึ้นมาเลยสมมุติว่าครูเอาตัวประโยคข้างบนเนี่ยมาเปลี่ยนใส่โกชิปตะเนี่ยแหละสมมติครูอยากจะเปลี่ยนตัวอิโกอิซอยโอกลายเป็น อิโกชิปพอยโอ จากเมื่อกี้ถ้าเราใช้อิซอยโอกำลังใช่ไหมแต่ถ้าอันนี้คือแปลว่าอยากและ นี่คือถ้าเราเปลี่ยนใส่เข้าไปจะแปลว่าอยากอ่านนิยาย แค่นั้นเนาะเห็นปะแค่เปลี่ยนตัวหลังเฉยๆจากโกอิตเป็นโกชิปนะ หรือถ้าอันเนี้ยครูก็อยากเปลี่ยนด้วยจากชีโกอิซอยโอครูเปลี่ยนเป็นชีโกชิปพอยโอ เนี่ยก็กลายเป็นอยากอะไรอยากฉีดยาฆ่าแมลงแค่นั้นเองเนาะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยให้จำคู่ไปเลยคือถ้าเราเห็นโกอิตะคือกำลังถ้าเห็นโกชิปตะคืออยากหรือว่าต้องการใช้กับกริยาทั้งคู่นะคะเห็นไหมง่ายๆตัวนี้ชิวๆเลยนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายครูจะควบ2ตัวไปด้วยกันเลยเพราะว่ามันมีความหมายและการใช้ที่มันเหมือนกันอะไรเงี้ยเนาะแต่แค่อาจจะมีบางอย่างที่ต้องดูตัวสะกดไม่ดูตัวสะกดแค่นั้นมันจะมีตัว get กับตัวครูเรียกว่าอือเรกอโยเนาะเนี่ย get กับกอโยนะ get กับกอโยเห็นปะ จะแปลได้เหมือนกันเลยคือจะกับน่าจะ จะกับน่าจะก็คือบอกแพลนอนาคตได้แล้วก็บอกการคาดเดาได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างลึกๆกันเนาะ ตัวนี้ get ทั้ง get เลยแล้วก็อือริกอโยจะเป็นไวยากรณ์ที่ลงท้ายประโยคนะคะลงท้ายประโยคแต่ว่าทางฝั่ง get อาจจะใช้ง่ายกว่าก็คือตัดดะใส่ได้เลยนะแต่อย่างกอโยเห็นไหมเนี่ยสังเกตได้ไม่ยากเลยกอโยจะมีรีเอยกับเอยให้เลือกแสดงว่าเหมือนเดิมเลยถ้าไม่มีตัวสะกดใส่รีเอยถ้ามีจะใส่เอยเข้าไปแล้วก็พวกกฎที่กึดผิวต่างๆแปลงเหมือนกันกับที่ผ่านมาเลยทั้งตัวของอือริแต่อะไรอย่างเงี้ยหรืออือริซุยตาตะแปลงเหมือนกับตัวนี้นะคะฉะนั้นถ้าเราแม่นตัว2ตัวนั้นแล้วอ่ะอันนี้ก็จะใช้ได้ง่ายๆเนาะ อย่างที่ครูบอกว่าตัวของ get กับอือริกอโยจะมี2ความหมายด้วยกันคือแปลว่าจะกับน่าจะได้ถูกไหมถ้าแปลว่าจะคือบอกอนาคตได้แต่ถ้าแปลว่าน่าจะจะเป็นการคาดเดาสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะจะเกิดหรือจะไม่เกิดก็ได้เนาะเป็นการคาดเดาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันดีกว่าว่า รูปแบบของการใส่อะไรเงี้ยมันจะเหมือนหรือคล้ายหรือต่างกันไหมเนาะ ตัวอย่างแรก내년에 집을 이사하겠습니다กับอีกแบบหนึ่งครูลองใส่เป็นแบบกอโยด้วยก็จะเป็นรูปของ이사할 거요เนาะ หลักๆเวลาเห็นตัวนี้อยู่ท้ายประโยคเหมือนกันถูกไหมเราก็หาแค่ท้ายประโยคเลยมี get มีคำว่ากอโยเงี้ยแสดงว่าแปลว่าจะกับน่าจะแหละแล้วก็ทฤษฎีเดิมเลยคือดูข้างหน้า เห็นนะดูกริยาข้างหน้าแต่ตัวกริยาของ get จะมองง่ายกว่าด้วยความที่มันตัดดะใส่เลยเห็นป่ะมันก็จะไม่ได้มีการเปลี่ยนรูปอะไรก็이사하다แบบนี้เลยนะคะซึ่ง이사하다จะแปลว่า ย้ายบ้าน이사하다ย้ายบ้าน แต่ว่าทางฝั่งของกอโยเห็นไหมมันจากฮาดะมันจะเป็นคำว่าอีซาไฮเพราะว่าตัวของกอโยจะต้องดูเรื่องของตัวสะกดเนาะถ้าไม่มีมันจะใส่หรือเอยอย่างเช่นตัวย้ายบ้านอย่างเงี้ยตัดดาบปุ๊บมันไม่มีตัวสะกดมันเลยใส่แค่หรือเอยเฉยๆเนาะแต่ถ้ามีตัวสะกดมันก็จะใส่เป็นเอ่ยเข้าไปนั่นเองนะคะฉะนั้นความต่างมันก็เลยเรื่องของการใส่เฉยๆว่าอย่าง 겠เนี่ยใส่เลยแต่ถ้าอย่างกอโยเนี่ยต้องดูตัวสะกดเนาะ แต่ความหมายเหมือนกันเลยเราก็ดูความหมายกันว่ามันจะแปลว่าจะหรือน่าจะดีเพราะว่าการใส่อะเหมือนกันทั้งสองความหมายแต่แค่ว่าต้องอ่านรวมๆก่อนว่าความหมายไปในเชิงของบอกอนาคตไหมหรือว่าเป็นการคาดเดาเฉยๆเนาะ อย่าง내년แปลว่าปีหน้า ปีหน้าแล้วก็집คือบ้าน คือจะแปลได้สองแบบแหละน่าจะย้ายบ้านกับจะย้ายบ้านก็ได้แต่ว่าเนื้อเรื่องตรงเนี้ยถ้าครูมองเนาะครูมองว่ามันเป็นรูปอนาคตมากกว่าเพราะว่ามันเหมือนค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกว่าอะไรลงแผนไว้ไปๆแล้วแหละว่าจะย้ายบ้านปีหน้าอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นการคาดเดามันจะไม่ใช่แบบ feel ย้ายบ้านใช่ไหม มันแบบต้องมีแผนวางไว้ก่อนแล้วอะเนาะฉะนั้นก็แปลว่าปีนี้จะย้ายบ้านเป็นรูปของอนาคตนะคะ ซึ่งเอาความเป็นจริงแล้วอะเราต้องดูประโยคก่อนหน้าด้วยแหละว่ามันสื่อถึงเรื่องของอนาคตหรือเรื่องของการคาดเดามากกว่าไอตัวของ 겠กับกอโยเนี่ยต้องดูรวมๆของประโยคนั้นด้วยเนาะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ내일은 비가 오겠습니다กับอีกรูปแบบหนึ่งคือ올 거요เห็นปะใส่คนละแบบกันอย่าง오다ใส่เลยเห็นไหมกับ 겠 오겠습니다ได้เลยแต่ถ้าเป็นตัวกอโยจะต้องดูตัวสะกดเนาะซึ่งตัวโอดะไม่มีตัวสะกดมันเลยเป็นรูปของ올 거요นะคะ올 거요ก็แปลว่าจะมาหรือน่าจะมาก็ได้เนาะส่วน내일พรุ่งนี้ พีฝนแล้วก็ใช้กับโอดะอยู่แล้วคือฝนตกถูกปะก็แปลว่าพรุ่งนี้ฝนน่าจะตกก็ได้หรือฝนจะตกก็ได้นะคะแต่นี้ครูให้เป็นในความหมายของคาดเดานั่นเอง แค่นี้นะคะฉะนั้นทั้ง 겠ทั้งกอโย ความหมายเหมือนกันทั้งคู่คือจะกับน่าจะแต่การใส่จะต่างกัน 겠ตัดดะใส่เลยซึ่งดูได้เลยว่าหน้า 겠เป็นตัวอะไรแต่ถ้าตัวกอโยต้องตัดดะดูตัวสะกดเนาะถ้าตัวรากศัพท์มันไม่มีตัวสะกดมันจะใส่รีอือเข้าไปแต่ถ้ามีมันจะใส่เป็นอือเข้าไปนะคะแค่นั้นโอเคนะ จาก 5 ตัวเมื่อกี้เราลองมาแปลประโยค 5 ประโยคนี้กันว่าใช้ grammar ตัวไหนใส่ไว้อยู่แล้วก็แปลว่าอะไร โดยที่ครูคิดประโยคที่มันมี 5 grammar ก่อนหน้าใน part 1นี้ด้วยนะ ลองดูว่าเราจำได้ไหมเนาะ อย่างประโยคแรกเนี่ย 집에 들어갈 때 신발을 벗어야 해요 อันเนี้ยถ้าเราดูดีนะมันมี2ประโยคด้วยกันต่อกัน แล้วก็มี2ไวยากรณ์ด้วยกันนะคะ ไม่รู้สังเกตหรือเปล่า พอครูเห็นแต่ปุ๊บครูคั่นก่อนเลย ไวยากรณ์เห็นไหมไวยากรณ์ครูเห็น2ตัวคือมีตัวแต่กับมีตัวยาฮาดะ ซึ่งแต่แปลว่าตอนที่ เมื่อ ส่วนอายาแปลว่าต้อง ฉะนั้นเราแปลหน้าให้เสร็จก่อนแล้วค่อยแปลหลังเนาะหน้าก็คือตรงนี้อันที่1หลังคืออันที่2แบบนี้นะข้างหน้ามีอะไรบ้างข้างหน้ามีจิบบ้านมีทือรอคาดะเนาะแปลว่าเข้าไปมีการใส่ลีอื้อเข้ามาเพราะว่ามันเป็นลีอื้อแต่ถูกไหมก็คือตอนที่ เข้าไปในบ้าน แล้วเราค่อยแปลข้างหลังนะข้างหลังมีแกมมาต้องแล้วก็มีคำว่าถอดแล้วก็มีคำว่ารองเท้าเนาะก็แปลเลยว่าต้องถอด รองเท้าแบบนี้เห็นนะ ง่ายๆเนี่ยถ้าเราสังเกตหาไวยากรณ์ได้มันสามารถคั่นแล้วค่อยแปล1แปล2นี้ได้มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ ประโยคที่2 공사를 하고 있으니까 들어갈 수 없습니다 อันนี้บอกเลยว่ามี3ไวยากรณ์อยู่ด้วยกันแต่ว่าเป็นตัวเชื่อมอยู่แค่ตัวเดียวเนาะถ้าเราเห็นตัวเชื่อมคือตัวอึนิกานั่นเองครูคั่นแบบนี้ก่อนแปล1แปล2เนาะไวยากรณ์มีตัวไหนบ้างมีโกยตะเมื่อกี้แล้วก็มีอึนิกาแล้วก็มีซูออปตะเนาะอย่างโกยตะเมื่อกี้เลยที่เราเรียนกันคือแปลว่ากำลัง และอึนิกาอันนี้ตัวเก่าใน part 1เนาะแปลว่าเพราะว่า แล้วก็มีซูออปตะที่เราดูเมื่อกี้คือไม่สามารถ เราได้แล้วดูประโยคหน้าก่อนมีคำศัพท์อะไรบ้างเนาะคงซาฮาดะ สองอันนี้ควบคู่กันไปเลยนะคะแปลว่าก่อสร้าง แล้วมีเพราะว่ามาด้วยเราก็ใส่เพราะว่าก่อนใส่ตัวเชื่อมก่อนเพราะว่าเราค่อยตีมาข้างหน้ากำลังทำไมอยู่ปุ๊บก่อสร้าง ก็เลยทำไม 수 없다ไม่สามารถใช่ไหมไม่สามารถอะไรถือรอใคร ไม่สามารถ เข้าไปได้ แบบนี้เห็นนะ นี่แค่นี้วิธีการดูไม่ยากถ้าเรารู้ศัพท์ดูไวยากรณ์แปลได้เลยเนาะ ประโยคที่3 지금까지 일한 지 10개월이 됐습니다 ถ้าอย่างที่เราเห็นเลยว่ามี g ใช่ไหม มี g ขั้นก่อนเลยข้างหน้าเป็นกริยาข้างหลังเป็นเวลานะคะฉะนั้นข้างหน้าก่อน 지금까지ก็คือจนถึงตอนนี้ ถึงตอนนี้ 일을 한 지มาจากอะไร 일을 하다ที่แปลว่าทำงานนั่นเองเนาะทำงานจนถึงตอนนี้เนี่ยทำงานไปเท่าไหร่แล้ว10 개월 10 개월เนาะก็คือ10เดือน แล้วเนี่ยนะจนถึงตอนนี้ทำงานไปแล้ว10เดือนอย่างนี้ก็ได้หรือทำงานไป10เดือนแล้วอย่างนี้ก็ได้นะคะ และจบที่ประโยคที่4 오후에 수업이 끝날 거예요อันนี้ก็มีไวยากรณ์แค่ตัวเดียวเนาะเมื่อกี้มีจิตัวเดียวตัวนี้ก็มีกอยโยแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกว่าดูข้างหลังจะน่าจะใช่ไหม เรายังไม่รู้ว่าจะแปลรูปของอนาคตหรือว่าเป็นการคาดเดาดีเราดูมวลรวมก่อนเนาะแล้วก็ตัวข้างหน้าตัวกอโยเราก็ดูว่ามาจากกริยาคือคำว่ากึดนาดะที่แปลว่า จบหรือว่าเสร็จสิ้น แล้วก็มี수업คาบเรียน โอฮูตอนบ่าย ก็บอกเลยว่า คาบเรียน จะจบตอนบ่าย เพราะคิดว่าคาบเรียนมันมีระยะเวลาแบบค่อนข้างเป๊ะๆบอกอยู่แล้วค่อนข้างที่จะเป็น plan อยู่แล้วเนาะมันจะไม่ค่อยเป็นคาดเดาเนาะฉะนั้นครูก็เลยแปลเป็นจะไปเลยก็คือบอก plan อนาคตไปเลยนั่นเองนะคะ เห็นไหมง่ายๆเห็นปะดูไวยากรณ์ดูหน้าดูไวยากรณ์ดูตัวหน้ามันอะไรเงี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่ไวยากรณ์คือการติดกับรากศัพท์มันจะชอบอยู่ข้างหลังรากศัพท์เนาะแล้วก็แปลจากไวยากรณ์ก่อนค่อยแปลรากศัพท์ที่ติดข้างหน้านะคะ โอเคทบทวนใน5ตัว part 2ข้างหลังเมื่อกี้ของเราเนาะ อย่างตัวแรกถ้าเราเห็นยาเห็นไหมเห็นยาเป็นไงถ้าเห็นยาฮาดะปุ๊บแปลว่า ต้องจุดๆต้องการกระทำต้องหรือมีความจำเป็นที่จะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อันที่สองต่อมาเห็นริอึยซูอิดกับซูออบมีซูอิซูออบแบบนี้แสดงว่าสามารถ กับไม่สามารถนะคะ อันที่สามมีอึนอึนจีใช้กับกริยาเลยข้างหน้าบอกกริยาข้างหลังจะเป็นระยะเวลาก็คือทำ จุดๆเป็นระยะเวลา จุดๆแบบนี้ อันที่สี่โกอิตะข้างหน้าเป็นกริยาตัดดะใส่โกอิซอยโอได้เลยก็คือกำลัง จุดๆนั่นเอง และสุดท้ายที่ตัว get และกอโยมีค่าเหมือนกันเลยคือแปลว่าจะกับน่าจะได้นะคะก็คือบอกแผนก็คือจะถ้าคาดเดาจะเป็นน่าจะแบบนี้เนาะ โอเคจบไปสำหรับสรุปไวยากรณ์ part ที่2ก็จะได้ไปแล้วทั้งหมด10ตัวเนาะรวมทั้ง part แรก5แล้วก็ part 2นี้5ตัวด้วยนะคะ เป็นไงกันบ้างจำกันได้ไหมอย่าลืมไปทบทวนทั้ง part 1แล้วก็มา part 2ตรงนี้ด้วยเนาะใครไม่ได้ดู part 1ก็แนะนำว่าให้กดตรงวิดีโอของโรงเรียนได้เลยเนาะแล้วก็กลับไปย้อนฟังได้นะคะ โอเค โอเค จบไปแล้วสำหรับ 10 ตัวไวยากรณ์ทั้ง part 1 part 2ครบกันเลยเนาะตัวไวยากรณ์ที่ออก EPS กันบ่อยมาก แล้วก็ ในการแปลบางคนจำได้แต่จะแปลไงดีอะไรเงี้ยก็ดูเทคนิคการแปลในวิดีโอนี้ได้นะคะครูก็เหมือนปูปูไว้ให้นิดนึงว่าตอนที่ครูแปลเนี่ยครูดูอะไรบ้างดูอะไรก่อนดูอะไรหลังดูหน้าดูหลังแปลไงอะไรเงี้ยให้จับเป็นแนวทางของครูไว้แล้วก็เอาไปลองฝึกแปลกันได้เนาะประมาณนี้อ่ะก็ยังไงอย่าลืมไปทบทวนทั้ง part 1แล้วก็อย่าลืมมาทำดู part 2อันนี้กันด้วยแล้วก็เขียนสรุปเป็นของตัวเองแนะนำนะคะแนะนำว่าเขียนสรุปของตัวเองจะดีกว่าแนะนำว่าสรุปเป็นภาษาตัวเองที่เราเข้าใจอะไรเงี้ยอ่านแล้วก็แบบรู้ได้เลยทันทีเอาที่เราแบบ get อ่ะเราแบบอ่านแล้ว get เลยอะไรเงี้ยถ้าเราไม่สรุปอย่างเงี้ยเราก็ต้องกลับมาดูเรื่อยๆแล้วแบบมันใช้เวลาถูกปะครูก็แนะนำว่าให้เขียนสรุปของตัวเองไว้แล้วก็จะกลับมาเมื่อไหร่ก็เปิดดูของตัวเองได้เลยโดยที่ไม่ต้องเปิดคลิปถูกปะประมาณนี้ โอเคเนาะถ้าใครสนใจเรียนสามารถติดต่อได้ทางเบอร์ 0855288995 นะคะแล้วก็ทาง LINE แอดก็ได้เนาะเป็น @gogokorea22 นะคะหรือสแกน QR code ที่หน้าจอตอนนี้ได้เลยเนาะ ก็ยังไงเดี๋ยวไว้มาเจอกันนะเดี๋ยวจะดูว่าทีน่าจะเป็นเรื่องกับอะไรวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วสำหรับตัวไวยากรณ์ EPS TOPIK 10 ตัวนะคะที่จำเป็นในการทำข้อสอบ EPS กันเนาะโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะอันยอง